เพิ่งเลิกมา <laughs> จะพาไปดูเลย มะเฟือง ถามว่าไม่แปลกอะไรนะมะเฟืองแปลกตรงไหน พามาดูครับพามาดู คือมันดก ดกมาก ดู ดู เอ้ยดู ดกมาก ทำไมดกแบบนี้ เนี่ยต้นเขา ดูด้านบน ดกมาก ต้นนี้เป็นมะเฟืองสามรส หวานเปรี้ยวกลมกล่อม แต่ดูนี่ ดูลูก นะ มะเฟืองสามรสดกไหม ดกไหมทุกคน ดกไหม ดูก่อน ดกมาก นี่ ดกมากจริงครับ แล้วก็ด้านบน ดูนี่ นะห้อยเป็นพวงเลย แล้วอร่อยด้วยนะ แล้วกำลังติดดอกเยอะเลยนะครับ กำลังติดดอกเยอะ แล้วดูด้านนู้น แล้วดูนี่ โอ้ย ทำไมดกแบบนี้ ดกมากดกจริง <laughs> ดูครับ นี่ โอ้ มะเฟือง เป็นมะเฟืองสามรสนะครับ ดูครับ อร่อยนะครับมะเฟืองตัวนี้อร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้กิน เห็นไหมมันยังไม่แก่นะครับเดี๋ยวรอให้เขาแก่กว่านี้นิดนึง นะครับโอ้ ดูพวงเขาหลามเลยครับ แล้วยิ่งตรงนี้นะ <laughs> ใบไม่มีเลยมีแต่ลูก ตรงนี้ใบไม่มีเลยนะครับ มีแต่ลูก ดู หลามเลย หิวกันไหม เปรี้ยวปากละสิ ดูครับนู่น นู่น เห็นลูกมันไหม เอ้ยดกมากดกมาก ดูครับ เปรี้ยวปากละสิ แต่ตรงนี้ก็ดกมากเนี่ยกิ่งมันย้อยลงมาครับนี่มีกิ่งเดียวกิ่งนี้ กิ่งเขาย้อยลงมา ครับ อ่ะ เขาย้อยลงมา มันก็จะมีกิ่งตายแหละเนี่ย มันเป็นกิ่งตายครับ เนี่ย แล้วก็ย้อยลงมานะครับแต่เราไม่ได้มาแต่งกิ่งเขานะ มันก็ออกมาแบบนี้แหละ มาอัปเดตให้ชมนะครับ มะเฟืองมะเฟืองครับขอบคุณ